โกโก้
ปลา
กะกะ
โกโก
โกโก้
กะกี้
ยากี้
ติ๊กกี้
กี้
จี้
กะกะ
โกโก้
กะกี้
จี้
เออนี่แม่
กะกะ
นี่แม่
โกโก้
กะกะ
โกโก้
โกโก้
อีบ้าป้า
เรียกเป็นแต่หมาเนาะ
อี นางนางอีอา
อยู่กับยาย อยู่กับยายยายพาพี่มา
กกกกก
กะกะ
โกโก้อ๋อ
กะกะ
โกโก้
จีจี
เอาเอาเอา
อาอัง
เที่ยงคืนแล้วลูกพี่
ไป
โกโก้
พ่อนี่พ่ออยู่นี่เรียกเลยดิพ่อเนี่ย
จี
พ่อ พ่อนี่พ่อหน้าพ่อ
โกโก้
ไหนจมูกจมูกอยู่ไหนจมูก
เจ้า
เจ้า
กอีอาอื
จมูกจมูกอยู่ไหนจมูกอยู่ไหน
กกะ
จมูกจมูก
บอบบี้จมูกบอบบี้